สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยลั่น สาวอุดรไม่ผิด ฟ้องม.157 ตำรวจ ดำเนินคดี ซี้ซั้ว หลังพูดประจันหน้าบิ๊กตู่ ทำงานไม่ได้ก็เกษียณไป จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางมาที่เกาะคำชะโนด บ้านโนนเมือง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และได้เดินไปทักทายชาวบ้าน จากนั้นมีสาวรายหนึ่งพูดกับนายกรัฐมนตรีว่า อยากให้มาพัฒนาเยอะๆ แต่หากพัฒนาไม่ได้ ขอให้นายกรัฐมนตรีเกษียณไปเร็วๆนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีหันหลังกลับถามกลับว่าอะไรนะ จนสาวคนดังกล่าวบอกอีกว่าหากพัฒนาไม่ได้ก็ให้เกษียณเร็วๆ ให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทน นายกตู่เลยบอกว่าไปดูที่ผ่านมานายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้ว เหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ล่าสุด 4 ธันวาคม น้องหญิงวงเล็บนามสมมุติอายุ 28 ปี แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ชาวอำเภอบ้านดุง กล่าวว่าสิ่งที่พูดไปกับนายกรัฐมนตรีวันนั้นเป็นการพูดจากใจ ไม่ได้มีเรื่องของขั้วทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน และพูดอยากให้รับฟังจากคนรุ่นใหม่ด้วย หากพัฒนาได้ก็อยู่ต่อ แต่หากพัฒนาไม่ได้ วัยท่านน่าจะเกษียณและพักผ่อนได้แล้ว ภายหลังมีข่าวออกไป ตำรวจสภ.บ้านดุงได้ติดต่อตนเพื่อจะเดินทางมาหาที่บ้านเพื่อขอพูดคุยด้วย แต่ตนไม่อนุญาตให้เข้ามาพูดคุยที่บ้าน ทางตำรวจสภ.บ้านดุงจึงเชิญไปที่สภ.เพื่อทำประวัติ ก็ไม่รู้ว่าตนผิดอะไร ทำไมถึงต้องทำประวัติ จึงยังไม่เดินทางไปที่สภ.บ้านดุง ขณะที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook สมชัยศรีสุทธิยากรโดยระบุว่า น้องไม่มีความผิดนะครับ หากจะหาว่าหมิ่นประมาทซึ่งหน้า คุณประยุทธ์ต้องเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเอง ตำรวจดำเนินการซี้ซั้ว ฟ้อง 157 ได้เลย ความคืบหน้าล่าสุด สส.พรรคประชาธิปัตย์หนุน สภารื้อคำสั่งคสช.ชี้อะไรไม่เป็นประชาธิปไตย มุ่งจำกัดสิทธิประชาชนต้องยุติได้แล้ว 4 ธันวาคม นายพนิษฐ์ วิกิตเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรค ประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยโพสต์ว่าปลดอาวุธคสช.แสดงความเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยที่เสนอโดยภาคประชาชนจำนวนกว่า 1.3 หมื่นรายชื่อ โดยมีรายละเอียดว่า ท่ามกลางกระแส การเรียกร้องให้มีการปลดอาวุธคสช.โดยการเสนอร่างพระราชบัญญัติพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยที่เสนอโดยภาคประชาชน ผมเห็นว่า เป็นการเสนอร่างพรบตามกลไกประชาธิปไตยที่น่าสนใจในระยะหลังมานี้ผมเห็นร่างกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชนมากขึ้น เป็นหนึ่งในความก้าวหน้าของประชาธิปไตยแม้ว่าร่างที่เสนอโดยภาคประชาชนอาจถูกปัดตกไปบ้างแต่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชน มีความตื่นตัวในการใช้สิทธิ์ของตนมากขึ้น สำหรับร่างกฎหมายปลดอาวุธคสช.ผมเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้และเห็นว่าประกาศคำสั่งคสช.ที่ยังคงบังคับใช้อยู่นั้น ถึงเวลาที่จะยุติได้แล้ว เพราะประเทศไทยตอนนี้อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ประกาศคำสั่งเหล่านี้ถือกำเนิด มาจากอำนาจที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยและจำนวนมากมีเนื้อหาที่มุ่งจำกัดสิทธิของประชาชนอีกด้วย ที่ผ่านมา ก่อนการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกเลิกประกาศคำสั่งคสช.จนเหลือประกาศคำสั่งคสช. 17 ฉบับที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่และการปลดอาวุธคสช.ในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการชำระล้างมรดกคสช.โดยเฉพาะกลไกสว.แต่งตั้งและยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ผมเห็นว่าควรต้องมีการปรับปรุงบทบาทหน้าที่ของสว. สว.ไม่ควรเลือกนายกและยุทธศาสตร์ชาติที่ไม่มีความยืดหยุ่นก็ควรยกเลิกทั้งหมดนี้ควรทำผ่าน รัฐสภาตามกลไกประชาธิปไตยเพื่อสร้างระบบ และกลไก ตามหลัก ประชาธิปไตยที่แข็งแรงและพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้สิทธิ์ของตนได้มากขึ้นด้วย
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง รอยร้าว ร้าวลึก สะเทือนงานสังสรรค์ สนิมเนื้อในตน ทั้งๆที่เรื่องการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นเรื่องภายในของพรรคร่วมรัฐบาล เป็นเรื่องในความรับผิดชอบของพรรคพลังประชารัฐ เป็นเรื่องที่สามารถเลื่อนได้ เหมือนกับที่เคยกำหนดว่า จะจัดในวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนก็สามารถเลื่อนไปจัดในวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคมได้ แต่เมื่อกลับกลายเป็นเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด ที่เห็นเป็นเรื่องธรรมดาก็กลับจะไม่ธรรมดา แม้ว่าการอ้างเหตุผลในการเลื่อน ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จะมีน้ำหนัก แต่เมื่อมาจากพรรคพลังประชารัฐก็กลายเป็นไร้น้ำหนัก ยิ่งเป็นการเลื่อนท่ามกลางข่าวลือ ที่ปล่อยออกมาอย่างเป็นระบบ อย่างเป็นกระบวนการ ในเรื่องของการแยกตัวของบางกลุ่ม ยิ่งทำให้ความสงสัยพุ่งตรงไปยังพรรคพลังประชารัฐ สถานการณ์ที่เห็น ในห้วงรอยต่อเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม เหมือนกับกลุ่มสามมิตรจะตกเป็นจำเลยในทางการเมือง เป็นสาเหตุให้งานเลี้ยงมีอันต้องสะดุด แต่หากสืบสาวราวเรื่องไปยังกรณีอันปะทุขึ้นตั้งแต่ก่อนการลงมติเมื่อวันที่ 4 กันยายน และปะทุในวันที่ 8 กันยายน ทุกอย่างก็แจ่มชัดชัดเจนว่ามูลเชื้ออย่างแท้จริง ยังเป็นรอยหมาง ในทางการเมืองระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ปะทุความร้อนแรงระดับปลอดแตกจากกรณี 2 กรณี 1. คือกรณีที่การใช้คำสั่งปลดตามมาตรา 171 และ 2. คือความต้องการที่จะรุกไล่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้พ้นจาก พรรคพลังประชารัฐ นั่นก็คือการเคลื่อนไหว 25 ตุลาคม จำได้หรือไม่ผลสะเทือนจากการเคลื่อนไหวของ 6 รัฐมนตรีที่พาเหรดการเข้าพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังประชุมครม.คืออะไร คือความต้องการกดดันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นการกดดันโดยปฏิบัติการ เหมือนการที่พรรคพลังประชารัฐเคยกดดันกลุ่ม 4 กุมารให้พ้นไปจากกรรมการบริหาร นั่นก็คือการลาออกของกรรมการบริหาร มีความคึกคักเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะมาจากนายสมศักดิ์เทพสุทิน ไม่ว่าจะมาจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ แต่แล้ว
ยุทธการนี้ก็ล้มเหลว เป็นความล้มเหลวไม่เพียงเพราะกำลังของ 6 รัฐมนตรีมีไม่เพียงพอที่จะนำไปสู่การทำให้การกดดันส่งผลในทางเป็นจริง หากที่สำคัญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่เอาด้วย การเคลื่อนไหวจาก ปฏิบัติการก่อนวันที่ 4 กันยายน เมื่อประสานเข้ากับการเคลื่อนไหวในวันที่ 25 ตุลาคม จึงทำให้บานปลาย ทำให้ภายในพรรคพลังประชารัฐ มากด้วยหลุมบ่อทางการเมือง ส่งผลสะเทือนให้มีการเลื่อน การเลี้ยง จาก 26 พฤศจิกายนเป็น 3 ธันวาคม และที่สุดก็งดการจัดงานอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดยืนยันสนิมเกิดแต่เนื้อใน ตนอย่างชัดเจน